สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเราอีฟนะ กลับมาต่อกันใน EP ที่ 6-10 กับซีรีส์เลสเบี้ยนเรื่อง Dickinson ซีซั่นที่ 2 กันค่ะ แล้วก่อนจะไปดูคลิปเราก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ เวลาต่อมาได้มีการจัดแสดงโอเปร่าซึ่งจะมีอาเดเลดเมย์นักแสดงโอเปร่าสาวชื่อดังจากอิตาลีมาแสดง และครอบครัว Dickinson ได้เข้าร่วมชมการแสดงด้วย เอมิลี่ตื่นเต้นที่จะได้ชมโอเปร่าเป็นครั้งแรกในชีวิต และแซมโบลส์ก็มาในงานนี้ด้วย แต่ว่าเนื่องจากภรรยาของเขาไม่ได้มาร่วมงานทำให้ที่นั่งพิเศษด้านบน2ที่นั่งของเขาจะว่างที่หนึ่งซูก็เลยเอ่ยขอกับแซมให้เอมิลี่ไปนั่งที่ว่างพิเศษด้านบนกับเขา ก่อนการแสดงจะเริ่มไม่นาน เอมิลี่ก็เอ่ยขอบคุณแซมโบลส์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอ จากคนที่ไม่มีชื่อเสียงจนกระทั่งได้ตีพิมพ์ผลงาน แต่ว่าแซมโบลส์กลับตำหนิเอมิลี่เรื่องจดหมายที่เธอเขียนให้กับแมรี่ภรรยาของเขา ซึ่งจดหมายฉบับนั้นทำให้แมรี่อึดอัด แล้วก็ไม่มางานในคืนนี้ เอมิลี่บอกว่าเธอไม่ได้เจตนาจะทำให้เรื่องราวกลายเป็นแบบนี้ และขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป เมื่อการแสดงเริ่มต้นขึ้น เอมิลี่รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ดูการแสดงโอเปร่า เธอเผลอจับมือกับแซมและมันทำให้เขาไม่พอใจและลุกขึ้นขอตัวกลับ เอมิลี่รู้สึกเสียใจ และเมื่อเธอมองลงไปที่เวทีด้านล่าง เธอกลับมองเห็นนักร้องโอเปร่ากลายเป็นซูที่ยืนขับร้องอยู่แทน การแสดงจบลง ทุกคนลุกขึ้นปรบมือ เอมิลี่อาศัยช่วงนี้ขอเข้าไปพบเอเดเลดเมย์ที่หลังเวที โดยใช้บัตรนักข่าวที่แซมโบลส์ลืมทิ้งเอาไว้แอบเนียนเข้าไป เมื่อเอมิลี่เข้าไปในห้องแต่งตัวของเอเดเลดเมย์ เอมิลี่ก็เอ่ยชื่นชมการแสดงของเธอว่าเอมิลี่เนี่ยรู้สึกปลาบปลื้มมากแค่ไหน แต่เอเดเลดเมย์บอกว่ามันเป็นแค่การแสดงและเธอก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยสำหรับเธอแล้วชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน แล้วก็ชวนเอมิลี่ไปที่เวทีในเวลาที่ไม่มีคนอยู่แล้ว ตอนนั้นเองเอมิลี่ก็จินตนาการว่ามีผู้คนมากมายปรบมือแสดงความยินดีให้กับเธอ แล้วเธอก็เอ่ยขึ้นว่าเธออยากมีชื่อเสียง บทกวีมากมายที่เธอเก็บเอาไว้ในลิ้นชักควรออกสู่สายตาผู้คน แล้วเอมิลี่ก็มองเห็นเอเดเลดเมย์กลายเป็นซูอีกครั้ง และเอ่ยถามกับเอมิลี่ขึ้นมาว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต จากนั้นทั้งคู่ก็จูบกัน และเมื่อรู้ตัวอีกทีเอมิลี่ก็ยืนอยู่บนเวทีคนเดียวแล้ว ในขณะที่คนดูแลโรงแสดงโอเปร่ามาไล่เธอออกไป เพราะว่าเขากำลังจะปิดโรงโอเปร่าแล้ว ต่อมาเอมิลี่ยังคงเสียใจเรื่องแซมโบลส์เธอเอาแต่นอนซึมอยู่บนเตียง แล้วก็ไม่ยอมลุกไปทำอะไร จนแม่ของเธอออกความคิดว่าจะพาเธอเนี่ยไปทำสปา แม่และป้าของเอมิลี่ชวนสาวๆบ้าน Dickinson ไปทำสปาที่ใช้น้ำเพื่อการบำบัดรักษาสภาพจิตใจ เมื่อไปถึงทุกคนก็ถูกพาไปเข้าคอร์สทำสปาในด่านตางๆ แล้วเอมิลี่ก็บังเอิญเจอกับจอร์จที่แวะมาแถวนี้หลังกลับจากเดินทางที่แคลิฟอร์เนีย แม่มาตามให้เอมิลี่ไปทำสปาดักแด้ ซึ่งในห้องทำสปาดักแด้เนี่ยเป็นห้องที่หนาวเย็นมาก และอุณหภูมิก็จะหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งแม่แล้วก็เอมิลี่พยายามดิ้นออกจากดักแด้ด้วยท่าทางตลกตลก เอมิลี่หัวเราะแล้วเธอก็เปลี่ยนเป็นร้องไห้ เธอบอกว่าเธอเสียใจเพราะคนคนหนึ่ง และเธอคิดว่าเธอกำลังตกหลุมรัก แม่ฮึดฮัดแล้วก็บอกว่าคนที่รักลูกจะไม่ทำให้ลูกเจ็บปวดแบบนี้ แล้วคำพูดของแม่ก็มาเตือนสติให้เอมิลี่รู้สึกดีขึ้น ส่วนทางด้านออสติน ขณะนี้เจนสาวไฮโซได้มาหาเขาพร้อมกับลูกน้อยวัยแบเบาะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เจนแต่งงานมีสามีไป แต่ว่าสามีของเธอเสียชีวิตกระทันหันทำให้เธอเป็นม่าย และเธอมาพบออสตินเพื่อเขียนร่างพินัยกรรมจัดการเรื่องมรดกให้กับลูกชายของเธอ และหลังจากที่คุยกัน เจนก็ขอให้ออสตินเป็นพ่อทูนหัวให้กับลูกชายของเธอ ออสตินตกลงเซ็นชื่อลงในเอกสาร จากนั้นทั้งคู่ก็จูบกัน แต่ก็ต้องผละออกเมื่อเจนบอกว่าเธอรู้สึกผิด เอมิลี่และสาวๆบ้าน Dickinson กลับมาที่บ้านหลังจากไปทำสปา และเอมิลี่ก็เจอแซมโบสมารอเธออยู่ที่บ้าน เขากำลังกล่อมให้พ่อของเธอร่วมทุนในหนังสือพิมพ์ของเขา แล้วก็บอกข่าวดีกับเอมิลี่ว่าบทกลอนของเธอจะถูกตีพิมพ์ในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับวันพรุ่งนี้ เอมิลี่ดีใจมาก เธอรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องและหยิบเอากลอนทั้งหมดที่เธอเขียนเอาไว้ในกระดาษมามอบให้กับแซม เขารับมันไว้พร้อมกับหัวเราะเบาๆ ในที่สุดบทกวีของเอมิลี่ก็ได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ The Springfield Republican เอมิลี่ตื่นเต้นมาก วันนี้ทุกคนจะได้อ่านบทกลอนของเธอ ในมื้ออาหารเช้า เอมิลี่เห็นปฏิกิริยาของคนในครอบครัวหลังจากได้อ่านบทกวีของเธอ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะมองไม่เห็นร่างกายเธอ จนในที่สุดเอมิลี่ก็ตระหนักได้ว่าตัวเธอนั้นกำลังล่องหน และก็เห็นชายนิรนามปรากฏตัวขึ้นมาอีก เขาเป็นคนเดียวที่มองเห็นเธอ จากนั้นเอมิลี่ก็ออกไปข้างนอก เอมิลี่ใช้เวลาทั้งวันในการสอดแนมปฏิกิริยาของผู้คนที่ได้อ่านงานเขียนของเธอ แล้วก็พบว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายทั้งด้านบวกและด้านลบ ผู้คนส่วนใหญ่อ่านจบแล้วก็ลืมมัน แล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่สำคัญในชีวิตต่อไป มิหนำซ้ำบางคนก็ยังโยนหนังสือพิมพ์ทิ้งเอาไว้ ให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเหยียบย่ำมันด้วยซ้ำ เอมิลี่รู้สึกเศร้าใจและพบว่าการมีชื่อเสียงนั้นแย่กว่าที่เธอคิดเอาไว้ เอมิลี่กับชายนิรนามเดินคุยกันมาเรื่อยๆ จนถึงหลุมฝังศพของเบน แล้วเอมิลี่ก็ถามชายนิรนามถึงหลุมฝังศพของเขาและถามชื่อเขาอีกครั้ง แต่เขาตอบว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย เขาจำได้เพียงแค่ความเจ็บปวดจากการโดนยิงและการโดนระเบิด จากนั้นเขาก็หายตัวไป เอมิลี่เดินไปที่โรงนา และเห็นคนงานผิวดำที่มารวมตัวกันเพื่อประชุม พวกเขากำลังพูดคุยกันถึงหนังสือพิมพ์ที่ร่วมกันทำขึ้น และการก่อปฏิวัติเพื่อเลิกทาสและพวกเขามีความต้องการที่จะมีตัวตนในสังคม จากนั้นคนงานผิวดำก็ร้องรำทำเพลงและเต้นรำกัน และแน่นอนว่าไม่มีใครมองเห็นเอมิลี่ ที่บ้านของซู ซูได้เชิญเพื่อนๆมารวมตัวกันเพื่อฉลองให้กับเอมิลี่ในโอกาสที่ผลงานของเธอได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์วันนี้ แต่ว่าเอมิลี่กลับหายตัวไปตั้งแต่เช้า ส่วนแซมโบสเขาก็ได้มาในงานนี้ด้วย ในขณะที่เมื่อตัดภาพไปที่เอมิลี่ตอนนี้เธอกำลังเข้าไปเต้นอย่างเมามันกับคนงานผิวดำในโรงนา ส่วนออสตินได้ออกมาตามหาน้องสาว แล้วก็เจอตัวเอมิลี่กำลังเมาไมาอยู่ในโรงนานั่น เอมิลี่รู้สึกแปลกใจที่ออสตินเป็นคนเดียวที่มองเห็นเธอ เพราะอันที่จริงสำหรับออสตินแล้วเอมิลี่เป็นคนสำคัญ และเขาก็รู้สึกชื่นชมผลงานของเธอจากใจจริงทำให้เขาสามารถมองเห็นเอมิลี่ได้ แล้วตอนนั้นเองเอมิลี่ก็หันไปเห็นรถม้าแห่งความตายกำลังมารับเธออีกครั้ง เอมิลี่เดินโซซัดโซเซไปขึ้นรถม้า แล้วเธอก็เจอกับวิญญาณของนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ทูตแห่งความตาย วิญญาณนักเขียนเยาะเย้ยถากถางเอมิลี่และย้ำเตือนกับเธอว่าชื่อเสียงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน หลังจากนั่งรถม้าเสร็จแล้วเอมิลี่ก็มาแวะลงที่บ้านของซู เอมิลี่เดินเข้าไปในห้องหนังสือและเจอซูเดินเข้ามา เอมิลี่พูดกับซูด้วยความดีใจว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าอยากให้คนเห็นตัวตนของเธอ แต่แล้วซูก็มองไม่เห็นเอมิลี่ และแซมโบสก็ตามเข้ามาในห้อง จากนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าเอมิลี่ยืนจ้องมองและช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้น ต่อมาออสตินจะจัดงานเลี้ยงน้ำชานัดรวมตัวเพื่อนๆสมัยเรียน แต่ว่าซูไม่อยู่บ้าน แม่จึงอาสาจะจัดการดูแลเรื่องอาหารและเครื่องดื่มให้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่บ้านเนี่ยที่พ่อเองก็มีแขกมาเหมือนกัน และการจัดงานเลี้ยงน้ำชา2งานพร้อมกัน ก็ดูจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับแม่ในฐานะแม่บ้านที่ดี แซมโบสมาหาพ่อของเอมิลี่และบอกข่าวลือเรื่องสงครามกลางเมืองที่กำลังเริ่มต้นขึ้น มีการจับกุมผู้สนับสนุนการเลิกทาสไปแขวนคอ เมื่อออสตินได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มหวาดวิตก เพราะว่าเขาเองก็เป็นคนสนับสนุนการสร้างแท่นพิมพ์ให้กับคนงานผิวดำ เขารีบไปหาคนงานผิวดำที่โรงนา และรู้สึกโล่งใจที่เห็นเขายังปลอดภัยอยู่ แต่ตอนนี้คนงานผิวดำกำลังเก็บของเพื่อเตรียมพาลูกๆและภรรยาหนีไป เพราะสถานการณ์เริ่มไม่ปลอดภัยกับครอบครัวของเขาแล้ว ตัดภาพไปที่ซู เธอออกเดินทางไปเยี่ยมแมรี่โบสภรรยาของแซมโบสนั่นเอง และยังเป็นเพื่อนเก่าของเธอด้วย แมรี่ปรับทุกข์ให้ฟังว่าชีวิตแต่งงานและเลี้ยงลูกชาย2คนของเธอค่อนข้างเหนื่อยหนัก และล่าสุดเธอเพิ่งสูญเสียลูกสาวในท้องไป ซูได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้และบอกแมรี่ว่าเธอเองก็เพิ่งเสียลูกไปเหมือนกัน ตัดภาพมาที่บ้านของออสติน ตอนนี้แม่กำลังเตรียมเครื่องดื่มในงานเลี้ยงน้ำชา2งานพร้อมกันทั้งที่บ้านของออสติน และเพื่อรับแขกของสามีที่บ้านตัวเอง และแม้ว่าจะเป็นงานที่ท้าทาย แต่แม่ก็สามารถจดจำรายละเอียดและจัดเตรียมเครื่องดื่มแต่ละชนิดให้แต่ละคนได้อย่างไม่มีที่ติ สมกับที่แม่ภาคภูมิใจในการเป็นแม่บ้านแม่เรือน แต่ว่าพวกผู้ชายเนี่ยไม่ได้ยินดียินร้ายกับความใส่ใจรายละเอียดของแม่ขนาดนั้นทำให้แม่รู้สึกหัวเสียมาก ในกลุ่มพวกเพื่อนๆของออสตินก็ได้มีคนเอ่ยถามเรื่องการมั่นหมายกับลาวิเนียกับชิป แต่ชิปบอกด้วยความเสียใจว่าจะไม่มีการมั่นแล้ว จากนั้นชิปได้แวะออกมาข้างนอกแล้วก็มาหาลาวิเนียพร้อมทั้งขอเธอแต่งงานอีกครั้ง และบอกว่าต่อไปนี้เขาจะยอมรับตัวตนของเธอจ ริงๆที่ไม่ได้เรียบร้อยแบบผ้าพับไว้อย่างที่เขาต้องการในตอนแรกตัดภาพมาที่เอมิลี่หลังจากที่เธอเห็นซูมีอะไรกับแซมเธอก็เอาแต่นอนนิ่งอยู่บนพื้นและคิดวนซ้ำๆกับภาพที่เกิดขึ้นและสับสนว่ามันคือความจริงหรือเปล่าเอมิลี่นอนนิ่งอยู่แบบนั้นกว่าค่อนวันจนในที่สุดก็ตัดสินใจลุกขึ้นออกไปหาออสตินที่บ้านออสตินชวนน้องสาวดื่มชาด้วยกันกับพวกเพื่อนๆที่ตอนนี้กำลังพูดคุยถึงข่าวเรื่องสงครามที่กำลังใกล้จะเกิดขึ้นเต็มทีแล้วต่อมาเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเอมิลี่อาสาไปเปิดประตูแล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าเพื่อนอีกคนที่มาหาออสตินนั้นหน้าตาเหมือนกันกับชายนิรนามที่เธอเคยเห็นภาพหลอนมาตลอดเพื่อนของออสตินคนนี้มีชื่อว่าเฟรเซอร์แต่เขาจำได้แค่เพียงว่าเอมิลี่เนี่ยคือน้องสาวของออสตินเท่านั้นเอมิลี่พยายามบอกเขาว่าเขากำลังจะตายโดยการถูกยิงและระเบิดในสงครามแต่ใครก็มองว่าเธอเพี้ยนออสตินจึงพาเอมิลี่ไปสงบสติอารมณ์ในห้องหนังสือแล้วเอมิลี่ก็ตระหนักได้ว่าเรื่องที่เธอเห็นซูกับแซมมีอะไรกันนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วเอมิลี่ก็ตัดสินใจบอกความจริงกับออสตินเรื่องที่ซูเป็นชู้กับแซมโบแต่ออสตินบอกว่าเขารู้มาสักพักแล้วและรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองแล้วเอมิลี่ก็หลุดปากเรื่องลูกออกมาเพราะนึกว่าออสตินรู้แล้วแต่ออสตินตกใจมากเพราะเพิ่งรู้ว่าซูเคยมีลูกแต่แท้งลูกไปเรื่องนี้ทำให้ออสตินเสียใจอย่างหนักเขาเอาแต่โทษตัวเองว่าเป็นพวกล้มเหลวเอมิลี่เข้าไปกอดปลอบพี่ชายและบอกว่าเขาไม่ใช่คนล้มเหลวแต่เป็นคนที่จริงใจที่สุดเท่าที่เอมิลี่เคยรู้จักมาเมื่อออกมาจากห้องหนังสือเอมิลี่เจอเฟรเซอร์คนที่หน้าตาเหมือนชายนิรนามเอมิลี่ขอโทษที่คำพูดของเธอทำให้เขารู้สึกกลัวแต่เขาไม่ถือโทษและยังบอกว่าชอบบทกวีของเอมิลี่ที่เขาเคยอ่านในหนังสือพิมพ์และบอกว่าอยากจะอ่านบทกวีอันต่อไปของเอมิลี่อีกแต่เอมิลี่บอกว่าเธอได้มอบมันให้กับบรรณาธิการไปหมดแล้วและเธอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอันใหญ่หลวงเฟรเซอร์จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำไมเอมิลี่ไม่ไปเอามันกลับคืนมาล่ะต่อมาได้มีการจัดพิธีศีลจุ่มให้กับทารกน้อยลูกชายของเจนสาวไฮโซซึ่งตอนนี้เป็นแม่ม่ายจากการที่สามีตายโดยออสตินจะทำหน้าที่เป็นพ่อทูนหัวในพิธีนี้ด้วยซูถามหาเอมิลี่แต่ออสตินก็เย็นชาใส่เธอตัดภาพมาที่เอมิลี่ตอนนี้เธอเป็นคนเดียวที่อยู่ที่บ้านแซมนั่งรถม้ามาแวะหาอะไรกินที่บ้านของเธอและบอกกับสาวใช้ให้ไปเตรียมของกินมาให้ก่อนจะออกเดินทางต่อเอมิลี่เข้ามาเชิญเขาไปคุยด้วยและเอ่ยขอบทกวีทั้งหมดของเธอคืนแต่แซมไม่ยอมให้โดยบอกว่าเขาต้องการจะเอาไปตีพิมพ์และปั้นให้เธอเป็นนักกวีชื่อดังรวมทั้งสร้างยอดขายถล่มทลายจากหนังสือพิมพ์ของเขาเอมิลี่ค่อยๆเผยออกมาว่าเขากับซูทำให้เธอรู้สึกแย่แซมโบจึงรู้ว่าเอมิลี่รู้เรื่องเขากับซูแล้วแต่เขากลับเข้าใจว่าเอมิลี่หึงเขาและยืนกรานว่าจะไม่ให้บทกวีของเธอคืนเอมิลี่จึงอาศัยจังหวะที่แซมเผลอและวิ่งไปหยิบกระเป๋าที่เขาเก็บบทกวีของเธอเอาไว้ในนั้นทั้งคู่ยื้อยุดกันอย่างดุเดือดจนในที่สุดแซมก็แย่งกระเป๋าไปได้เขารีบวิ่งออกจากบ้านและสั่งให้รถม้าออกไป ทิ้งให้เอมิลี่ที่พยายามวิ่งตามแต่วิ่งไม่ทันก็เลยยืนหอบอยู่ตรงนั้นเอมิลี่กลับเข้ามาในบ้านด้วยความสิ้นหวังแต่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าแม็กกี้สาวใช้ประจำบ้านได้แอบเก็บบทกวีทั้งหมดของเธอออกจากกระเป๋ามาไว้ให้เพราะเธอแอบได้ยินที่เอมิลี่คุยกับแซมอยู่ก่อนแล้วเอมิลี่ดีใจมากเธอโผล่เข้ากอดแม็กกี้ด้วยความโล่งใจเอมิลี่กลับไปที่โต๊ะเขียนหนังสือแล้วชายนิรนามซึ่งตอนนี้รู้แล้วว่าเขาชื่อเฟรเซอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นเขาถามเอมิลี่ว่าเอมิลี่รู้ใช่ไหมว่าเขากำลังจะตายเขาซึ่งกำลังแสวงหาความรุ่งโรจน์แต่กำลังจะตายในสงครามเพื่อเป็นที่จดจำเขาบอกกับเอมิลี่ว่าเธอต้องสู้ต่อไปอย่างลับๆเพื่อตัวเธอเองและเอมิลี่จะไม่เป็นเหมือนเขาหลังจากที่พูดจบเขาก็อันตรธานหายไปตัดภาพมาที่โบสถ์ตอนนี้บาทหลวงกำลังทำพิธีศีลจุ่มให้กับลูกชายตัวน้อยของเจนโดยมีออสตินทำหน้าที่เป็นพ่อทูนหัวให้ตอนนั้นเองหลานสาวเด็กนรกสองคนของพ่อเอมิลี่ก็แอบไปจุดไม้ขีดไฟขึ้นจนไฟไหม้ไปทั่วโบสถ์ทุกคนวิ่งหนีกันอย่างอลหม่านแต่ก็หนีตายออกมาได้อย่างทันท่วงทีออสตินเข้ามาดูหลานทั้งสองคนแล้วก็ตะหงิดใจขึ้นมาทันทีว่าเป็นฝีมือของทั้งคู่แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเด็กแสบทั้งสองคนนี้ด้วยต่อมาซูได้กลับมาหาเอมิลี่ที่ห้องเอมิลี่ไล่ตะเพิดซูให้ออกไปแต่ซูต้องการอธิบายกับเอมิลี่และบอกว่าเธอรู้ว่าเอมิลี่มีใจให้กับแซมโบสเอมิลี่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธจัดและต่อว่าซูว่าเป็นเพราะซูเองต่างหากที่เป็นคนผลักไสเธอให้กับแซมโบสซูจึงบอกว่าเธอไม่เคยรักแซมโบสเลยและที่เธอพยายามผลักดันเอมิลี่ให้ตีพิมพ์บทกวีก็เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่ได้อ่านบทกวีของเอมิลี่และเธอไม่สามารถจะรับความรู้สึกทั้งหมดจากบทกวีของเอมิลี่ไว้คนเดียวได้อีกต่อไปแล้วเพราะหลายครั้งมันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดมากเกินไปเอมิลี่กับซูมีปากเสียงกันจนกระทั่งเอมิลี่ตัดขาดกับซูและบอกว่าต่อไปนี้ซูจะไม่ต้องรู้สึกอะไรจากบทกวีของเธออีกต่อไปขณะที่ซูกำลังจะก้าวออกจากห้องซูก็ได้สารภาพถึงสาเหตุที่ทำลงไปว่ามันเป็นเพราะเอมิลี่เป็นคนเดียวที่เธอมีความรู้สึกให้และเธอต้องการจะหนีจากความรู้สึกนั้นเธอเลยไปมีอะไรกับแซมและมันยิ่งตอกย้ำว่าเธอยิ่งรู้สึกถึงแต่เอมิลี่คนเดียวเท่านั้นซูบอกว่าสิ่งเดียวที่เธอไม่สามารถหนีจากมันได้ก็คือความรู้สึกที่เธอรักเอมิลี่เอมิลี่ตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยินแล้วซูก็จูบเธอชาวบ้านมาประชุมกันเรื่องการซ่อมแซมโบสถ์ที่ถูกไฟไหม้ชิปชวนลาวิเนียย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ลุยเซียนาแต่ลาวิเนียโวยเพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากถูกผูกมัดและยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่จนในที่สุดพ่อหนุ่มชิปก็ยอมแพ้และเดินจากไปลาวิเนียรู้สึกว่าตัวเองทำพลาดไปที่ตวาดใส่เขาแบบนั้นจึงวิ่งไปบอกกับเขาว่าขอให้เขาไปใช้ชีวิตมีครอบครัวตามที่เขาต้องการแต่อย่าลืมกันก็พอแล้วและทั้งคู่ก็จูบกันตัดภาพกลับมาที่บ้านตอนนี้ซูกับเอมิลี่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่ระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นๆอยู่กับเรื่องไฟไหม้โบสถ์ที่สวนหลังบ้านซูกับเอมิลี่นอนคุยกันซูเอ่ยขึ้นว่าช่วงเวลาเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาก็คือตอนที่ได้อยู่กับเอมิลี่เอมิลี่ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นและบอกว่า สิ่งเดียวที่เธอต้องการที่สุดก็คือการเขียนเพื่อให้ซูได้เป็นคนอ่าน ซูสัญญาว่าจะไม่ปล่อยมือจากเอมิลี่อีก ก่อนจะดึงมือของเอมิลี่ไปจูบ แล้วหนังก็จบลง ก็จบซีซั่น 2 กันไปแล้วนะคะเพื่อนๆกับซีรีส์เรื่อง Dickinson ที่เราได้หยิบเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ เราก็แว่วๆมานะคะว่าอาจจะมีซีซั่น 3 ต่อไป ก็ต้องไว้รอติดตามกันอีกทีค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราหน่อย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย